เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนมาอยู่รอบบ้านเลยมันวิ่ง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 หมู่บ้านนี้ไม่ปลอดภัยหมู่บ้านนี้มันอ้าทุกคนมาอยู่มาอยู่บนหัวเรามาตลอดเวลาเลยเลย ก้อนเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวระเบิดควันนี่โอ้ยไม่น่าไปโดนเลยโอ้โหไม่ได้อันนี้ต่อสู้ตัวนี้ไม่ได้อันนี้มัน mutant เลยนะอ้าทุกคนทุกคนน้ำมัน creeper mutant creeper mutant อ้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper มีลูก
ก่อนจะไปดูคลิป น้องๆอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ยาฮู
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนซึ่งปึ้งทุกคนดูสิข้างหลังเรามีหมู่บ้านด้วยนะคะทุกคนอุ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆเอ้ยเอ้ยทุกคนมีเกาะมีกอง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 ก็เอ้ยเดี๋ยวนะรูปร่างอย่างนี้ใช่แน่ๆถ้าเราเปิดปุ๊บเราจะเข้าไปอยู่ใน barrier ไม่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 ฉันจะไม่ยอมเอาชีวิตฉันไปทิ้งกับ barrier แน่ๆคือทุกคนแบบว่าเราไปหาของในหมู่บ้านดีกว่าค่ะทุกคนซึ่งหมู่บ้านนี้อยู่กลางทะเลทรายด้วยนะคะแล้วทำไมชาวบ้านต้องตาแดงด้วยเนี่ยหรือว่าจะเป็นกลุ่มแวมไพร์อย่างที่เขาว่ากันว่าที่มีพวกแบบว่ากลุ่มพวกแวมไพร์ที่อยู่ในรกรากแบบนี้ไม่รู้แหละทุกคนแต่ว่านี่ นี่กองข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 องอุ้ยเข้าไม่ได้ของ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 อุ้ยมี emerald pickaxe แล้วก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าเก็บมาก่อนแล้วก็มันก็อุ๊ยโอ้ ยังเก็บไม่หมดเลยแต่ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยที่เราก็เก็บมาได้มากขนาดนี้แต่ว่าอยู่ๆอะไรมันก็พังออกมาวะเนี่ยมันไม่มันก็แข็งแรงนี่หว่าโอ้นี่ทุกคนเราได้ชุดเกราะมาด้วยแล้วก็ได้เอ่อแอปเปิล emerald แต่ทุกคนเท่าที่สังเกตดูนะคะทุกคนชาวบ้านทุกคนตาแดงหมดเลยอ่ะอันนี้ก็ตาแดงคนนี้ล่ะ คนนี้ก็ตาแดงเขาจะกัดคอเราหรือเปล่าเอ้ยเจ้า creeper หืมวะเอ้ยเออว่ะเมื่อกี้นี่นี่นี่เมื่อกี้มันเกิดมาก็มีขวดมันคืออะไรวะมันคือ เมื่อกี้ฮะอยู่ดีมันเกิดมาแล้วก็มีขวดอะไรอะขวดเหมือนไอ้น้ำยา เอ็กซ์ ดี Powerpuff Girl อะทุกคนอย่างนั้นเลยอะเหมือนพวกน้ำยาของพวกแม่มดโอ๊ยเฮ้ยอ้าทุกคนทุกคนน้ำมัน creeper mutant creeper mutant อ้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper มีลูก creeper มีลูกเดี๋ยวทุกคนเราไม่มีอาวุธนะโอ้โหมาดิหืมโอ้ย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 โอ้มันเยอะเกินไปอะมันเยอะเกินไปโอ้โหต้องให้มันระเบิดกันเองว่ะทุกคนไม่งั้นเราตายแน่ไปให้พ้นไอ้พวกไอ้พวกตัวจิ โอ้โหตัวพ่อมันกระโดดทับหัวเราตายเลยอะเฮ้ยนั่นไงตรงนั้นทุกคนแต่ว่า creeper มันตัวเล็กมากเลยนะทุกคนเห็นหรือเปล่ามันตัวเล็กเล็กอะโอเคทุกคนน่าจะตายหมดแล้วแหละได้ยินเสียงระเบิด ดูมันจะอยู่แถวๆนี้ เฮ้ยไอ้ mutant ต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอะเฮ้ยเอ้า ฮะบล็อกเป็นไรอะ ฮะบล็อกเป็นไรอะอะไร วะน่ะเฮ้ยนี่ดูบอกเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็นึกว่าอะไรโอ้โหก็นึกว่าเวทมนต์คาถาอะไรโอ้อยู่ดีพุ่งมาทำร้ายเราเฉยเลย อย่ามา มาอุ้ยเราเราตีกลับไม่ได้ด้วยมันไม่ใช่ลูกเทนนิสทุกคนไม่ได้สงสัยจะอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วแหละโอเคไอ้เสือไปกันปึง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 อุ้ย เสียงอะไรโอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยมีตัวอะไรใต้ดินมีตัวมีตัวอะไรใต้ดินเหรอมีตัวอะไรใต้ดินเหรอหรือว่าจะเป็นไอ้หนอนปากกว้างนะวะทุกคนที่เป็นหนอนทะเลทรายอ่ะ ใช่หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยมืดแล้วด้วยเอาไงดีวะ เอ้ย สงสัยจะต้องเข้าไปอยู่หมู่บ้านแล้วแหละทุกคนเพราะว่าเรากลัวพวกซอมบี้จะออกมานะทุกคนเอาวะถึงมันจะอันตรายหน่อยๆแต่ก็เลือกบ้านหลังดีๆหน่อยแล้วกัน เออเอ้ยหลังนี้แล้วกันเพราะมีชาวบ้านอยู่ด้วยจะได้ไม่เหงาจะได้ไม่กลัวฮึบอ่าโอเคขออยู่ด้วยนะเอ้ยพวกนี้ตาไม่แดงอ่ะหรือว่าจะเป็นพวกคนปกติดูซิมีของอะไรให้แลกบ้างแล้วมีเอ้ยเงาเลยอ๋อเงาชาวบ้านตกใจหมดเลยหลอนไปหมดแล้วตอนเนี้ย ชาวบ้านเข้ามาตามมาเหรอ เออตกใจหมดเลยอะคิดคนล้อมันสว่างแล้วกันนะเอ้ย อะไรแวบๆอะไรแวบๆสีดำๆเอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอะเอ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยทุกคนมาอยู่รอบบ้านเลยมันอยู่รอบบ้าน เฮ้ยมันตัวดำๆลายๆหน่อยอะก็ไม่เชิงดำหมดอะแต่ว่าลายๆมันเป็นเหมือนสัญญาณโทรทัศน์แบบแบบมันแบบช็อตอะ อุ้ย อุ้ยน่ากลัวโหไม่กล้าออกไปแล้วอะตอนแรกว่าจะออกไปซะหน่อยตอนนี้ไม่อยากออกไปแล้วอะน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวเฮ้ยขนลุกอะขนลุกเลยโอเคทุกคนน่าจะปลอดภัยแล้วแหละ โอ้ยโอเคทุกคนวิ่ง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 หมู่บ้านนี้ไม่ปลอดภัยหมู่บ้านนี้มันมาทุกคนมาอยู่มาอยู่บนหัวเรามาตลอดเวลาเลยเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ยมันอยู่บนหัวเรามาตลอดเลยเหรอเนี่ยโอ้ยไม่กล้าวิ่งไปไหนเลยจะโดนเกียร์ เฮ้ย มันมา jump scare แล้วมันมา jump scare เราไม่หยุดเลยอะ มันทำชะเง้อสะแงะสแวบสแวบอยู่น่ะ เอากระดูกล่อมันสิฮึบนี่มันจะต้องชอบแน่ๆพวกของกระดูกพวกแบบซากศพตายอะไรเงี้ย มันไม่ออกมาว่ะทุกคนอืม อืมอะไรดีวะเอาอะไรหลอกล่อมันดีเราจะได้เห็นตัวมันชัดๆว่ามันคือตัวอะไร เออเอ้ยอันนี้ใครจะต้องอยากได้แน่ๆแอปเปิล emerald นี่ออกมาสิออกมาออกมาแอปเปิล เฮ้ยทำไมทำไมไฟมันอันเนี้ยอุ้ยไม่รู้อะแอปเปิลฉันเฮ้ยอะไรอะทุกคนละลอยอ้าวละลอยเฮ้ยแอปเปิลจานะ เออ โอ๊ยจะอ้วกจริง โอ๊ยฝีมือใครเนี่ยบอกว่าเป็นฝีมือตัวเมื่อกี้อะฉันยังไม่เห็นตัวแกจะอะเออ ฉันยังไม่เห็นฝีมือไม่ใช่ฝีมือนะฉันไม่เห็นหน้าแกชัดๆเลย ทุกคนเราลอยอะ ทุกคนเราลอยอะโอ้ยดูผ้าคลุมเลยปิวสวัยเชียวโอ้ยมันเอาเราขึ้นมาทำไม ไม่เอาเดี๋ยวของตกไม่เอาเดี๋ยวของตกไม่ ไม่รู้อะกินกินเอากินไม่ได้ด้วยโอ้โหแล้วมันเอาไว้ทำไมวะเนี่ยเอ้ย เฮ้ย โอ้กำลังจะบอกว่าเราลอยได้นี่เราอยู่บนกระจกทุกคนอุ้ยเปิดมาไอตัว วิลเลจไม่ใช่ไอตัวสีเหลืองๆนั่นคือจะขึ้นมาหรือเปล่าวะปึ๊บโอเค โอเคมันไม่ออกมาทุกคน เอออันนี้อะไรวะเนี่ยไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยโอเคเฮ้ยว้าตัวอะไรวะเนี่ยไปแล้วทุกคนเอ้ย มันคือตัวอะไรวะ มันเหมือนเอ็มบูทกับลัชในดอเลยอะสองตัวนี้ผสมกันนะทุกคน มันคือ มันชื่ออะไรวะ อะไรวะมันเหมือนเอ็มบูชกับลัชแบบผสมกันอะ เอ อะไรวะ เอ ศูนย์เก้าหรือเปล่าวะ เอ เอ เก้าศูนย์แน่ๆเลยอะเหมือนจำได้ว่าเป็น A นะทุกคนแต่ว่าทำไมตัวละครในดอมันมาอยู่ใน Minecraft อีกแล้ววันนี้ หวานว่าหวานกวดล้างเผ่าพันธุ์ไอ้มอดนี้ไปแล้วนะมันยังมีอีกหรอไม่ได้แล้วทุกคนหรือว่าหวานจะต้องเรียกลัชกับเอ็มบูชมาช่วยวะแต่เราจะไปเรียกได้ไงโอ๊ยอะไรเนี่ยอ้าเอ็มบูชช่วยด้วยเอ็มบูชช่วยด้วย ลูกอ้าไอ้ลัชเอ็มบูชช่วยด้วยใครก็ได้มาเอาเพื่อนแกไปทีมาเอาเพื่อนแกไปทีเฮ้ยลัชเอ็มบูชมาเอาเพื่อนแกทีโอ้โหโอ้โหทุกคนหวานรู้ว่าเอเอเอเก้าศูนย์เนี่ยมันแบบว่าอยู่ในห้องแบบแห่งความลับอะไรสักอย่างทุกคนที่มันคอย jump scare คนอะโอ๊ยอ้า swim in lava อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไอพวกตัวละครดอทั้งหลายมาเอาเพื่อนกันกลับบ้านทีด่วนเลยเราจะต้องทำสัญญากับเอ็มบูทหรือเปล่าวะให้มันแบบมาเอาเพื่อนมันกลับทุกคนให้มันปกป้องเราเนี่ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ก้อนเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวระเบิดควันนี่โอ๊ยไม่น่าไปโดนเลยเอ้ยเอ้ย โอเคไหมเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ฮะอันนี้คืออะไรอะ อะไรไม่รู้ทุกคน ไม่รู้จะใช้ยาวๆเลยตอนนี้ ไปไปไปเยอะเยอะมันคืออะไร warp หรอ warp หรอเฮ้ยเจ๋งอะ เอ้ยทุกคนใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราใช้มาเยอะอ้าวอ้าวแกยังตามมาอีกเหรอฉันบอกว่าให้เอ็มบูทเอาแกไปไม่ใช่เหรอเอ็มบูชมาเอาเพื่อนแกไปดีเอเก้าศูนย์ใครก็ได้ช่วยมาคุมพฤติกรรมไอ้นี่ทีใครก็ได้ใครก็ได้มาดิฉันไม่ยอมหรอกฉันมีถึง pickaxe emerald อุ้ยหน้าตามันน่ากลัวมากเลยมันเหมือนคนกรีดร้องตลอดเวลาทุกคนแล้วหน้ามันบิดเบี้ยวโค้งงอมา มาติงกันนิงกันนิงกันนิติงกันนิงกันนิงกันนิติงกันนิงกันนิงกันนิงติงกันนิงกันนิงกันนิงอะไรของแกวะพอฉันวิ่งหนีแกก็วิ่งตามพอฉันวิ่งตามแกดันวิ่งหนี เอา มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตัวนี้มันยิงชอบ jump scare อยู่ด้วยนกช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยลูกนกน่ารักจังอุ้ยอุ้ยน่ารักอะแต่ว่ามันไม่ใช่เวลานี้ มันไม่ใช่เวลานี้โอ้ยเราต้องทำไงดีวะเนี่ยอุ้ยทุกคนเฮ้ยมูตกใจนกไอ้ตายเออตกใจนกนกมัน jump scare เราแทนได้ตัวบ้าเมื่อกี้แหละโอ้ยโอ้ยเนี่ยทุกคนมันตัวจิ๋วอะดูดิตัวมันเล็กมากแล้วมันก็เร็วมากด้วย โอเคแล้ว damage ก็แรงมากด้วยมาดิฉันพร้อมต่อสู้มาโอ้โหไม่ได้อันนี้ต่อสู้ตัวนี้ไม่ได้อันนี้มัน mutant เลยนะมันมีโอ้โหว้าวว้าวโอ้โหทุกคนเราโดนหิวด้วยอ่ะเราโดนมาตีเราโดนหิวโอ้โห โอ้โหมาดิถ้าแกคิดว่าแกขึ้นมาได้ก็มีตรงนั้นก็มีหมู่บ้านด้วยเพิ่งเห็นโอเคทุกคนเราจะหนีไปหมู่บ้านนั้นแทนนะคะทุกคนเพราะตรงนี้มันอันตรายมากๆเลยฮึบ ฮึบปุ้ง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 ไปแล้วจ้าหมู่บ้านนี้อันตรายเกินไปไม่น่าอยู่แล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ยทุกคนขออนุญาตโกงเกมนะคะ time set day นี่มันจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปเมื่อมันเช้าวู้ฮู้แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมันก็ต้องอยู่ในความมืดทุกคนเฮ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยใครมันวะใครมาเดี๋ยวนี่มันวิญญาณฮะ อ้าทุกคนมีทำไม mutant มันเยอะจังวะเนี่ยโอ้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 เปิดมาก็จะตายเลยเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปิดมาก็เจอ mutant อะไรวะ mutant เลยนะมันชื่ออะไรวะไอตัววับเนี่ยเออ Enderman เหรอเออตัว mutant Enderman บ้าไปแล้วเจอซอมบี้ไม่พอเจอ creeper ผมมาเจอไอ้บ้านอีกไอตัวนั้นมันหายไปไหนวะเนี่ยถ้าแกจะออกมาแกออกมาสู้กันให้หน้าตาหน้าทุยหน้าตาต่อตาฟันต่อฟันสิวะแกกลัวเลยวะเพราะแกป๊อตไงแกถึงได้ได้หลบซ่อนอย่างเงี้ยฮะ ฮะ ไปไหนละ เงียบเชียว เงียบเชียวเดี๋ยวพอมืดก็ออกมาอีกเชื่อเหอะอุ้ยกลัวว่ะระแวงละอุ้ย โอ้ อุ้ยระเบิดโอ้ทุกคนโอ้แหลกเลย โอ้แหลกเลย มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นมันอะอย่าบอกนะว่ามันโมโหแล้วมันจะ มันจะระเบิดหมู่บ้านเพื่อตามหาตัวเราอะ โอ้ยไฟไหม้กระจุยกระจายเลยค่ะพี่น้อง โอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้ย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 แหลกแหลกแหลกโอ้โหโอ้ยแหลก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 โอ้โหทุกคนแบบไม่เคยไปเล่นเกมดอเลยนะทำไมมันดูเครียดแค้นมาขนาดนี้วะเนี่ยกลับมามืดอีกแล้วมันออกมาอีกแล้วมันออกมามาดิแกมันก็แค่ไอ้หน้ายิ้มแกมันก็แค่หน้าเลือดมาดิฉันไม่กลัวแกหรอกโอ้ยโอ้ยพลังอ้าพลังมาแรงมากพลังมาแรงมากเออทุกคนจะตาย ตาย ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วโอ้ยมันอยู่ตรงนั้นมาดิมาฮึบฮึบตีมันไม่ได้มันโอ้มันแข็งแกร่งกว่าเราเยอะเลยมันแข็งแกร่งโอ้แข็งแกร่งกว่าเราเยอะมากมาดิ แกมาแกกับฉัน เราไปด้วยกันมาอุ้ยอุ้ยมันวางประตูทำไมอย่าบอกนะมันอัญเชิญไอ้ตัวประตูออกมาไม่ได้นะไม่ได้นะมันจะมีเพื่อนเพิ่มไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยฉันก็รู้แหละว่าแกมาจากเกมดอไม่ต้องแบบไม่ต้องทำให้ฉันรู้ขนาดนี้ก็ได้ก็รู้แหละโอ้โหวางประตูโอ้ยทุกคนจะตายแล้วโอ้ยเฮ้ยแกอยากฆ่าฉันมากใช่ไหมนี่เนี่ยฉันไม่อยู่ให้แกฆ่าหรอกเว้ย เฮ้ยทุกคนวันขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนพอเล่นไปก็น่าจะตายอยู่แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานนะคะทุกคนอยากทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาบอกได้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะพอกันทีกับไมค์ครับ